โอ้ บรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ แพ็คคู่ค่ะ แพ็คคู่แล้วจ้า อ้าว แต้มที่สามมาแล้วนะคะ นี่ ผลงานของลูกเทพ <laughs> ลูกเทพ เรียบร้อย เรียบร้อยหนึ่งแต้มค่ะ อ่า เยี่ยมมาก เยี่ยมมากลูก <laughs> แต้มที่สี่ได้แล้วนะคะ โดยนกเทพ นกเทพของเรา แต้มที่สี่มาแล้วค่ะ อืม <laughs> เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม